นะครับ คือ วันนี้ไม่รู้จะทำอะไรมีน้องๆหลายคนเรียกร้องมาว่าสอนมายากลบ้างอะไรบ้างไงก็เล่นเป็นแล้วนะครับ นั่นเลยวันนี้ก็เลยคิดว่าจะทำคลิปสอนกันเล่นๆแล้วกันนะครับ คือวันนี้ความพร้อมอุปกรณ์อาจจะไม่ค่อยพร้อมอะไรก็เอามายากลตัวนี้กันครับ ตัวนี้มีชื่อว่ามายากล ไม้ไอติม นะฮะเป็นกลแรกๆที่ฝึกเล่นนะครับ อุปกรณ์ก็คือมีไม้ไอติมแต่ไม้ไอติมแล้วก็จะมาเขียน ลายเซ็นหรือเขียนอะไรก็ได้นะครับ เราจะเขียนเอาไว้อย่างนี้ครับ เราก็โชว์ดูว่าเนี่ย ด้านนี้มีลายเซ็นนะครับ อีกด้านหนึ่งก็มีลายเซ็นเหมือนกันมีลายเซ็นทั้งสองด้านเลย แต่ถ้าเรา ลูบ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 ลายเซ็นก็จะหายไป ทั้งสองด้านเลยครับ เห็นไหมฮะ ไม่มีลายเซ็นไม่มีอะไรเลยเป็นไม้ไอติมโล่งๆเพียวๆนะครับ บางทีบอกมึงลบได้หรือเปล่าแล้วก็ใส่เข้ามาโอเค มันก็จะมีลายเซ็นเหมือนเดิมนะครับ ครับผมกลนี้ก็ง่ายๆครับผม <coughs> เดี๋ยวเรามาดู วิธีทำนะครับ ขั้นแรกก็คือหา ไม้ไอติมสะอาดสะอาด นะครับไม่ควรมีรอยไม้หรือตาไม้หรืออะไรก็แล้วแต่ ควรเป็นไม้ไอติมโล่งๆเพียวๆล้างสะอาด แล้วก็อุปกรณ์ก็มีไม้ไอติม <coughs> มี ปากกา เมจิก อะไรก็ได้ครับสีอะไรก็ได้โง่ๆหนึ่งแท่งนะครับ แล้วก็มี มีดคัตเตอร์ ครับผมอุปกรณ์มี3อย่างขั้นแรกครับเอาไม้ไอติม นะครับเหลา ตรงเนี้ยฮะเหลาตรงปลายมันเพื่อให้จับได้สะดวกสะดวกแต่คนถามว่าจะเหลาทำไมเล่นอย่างนี้เลยไม่ได้เหรอ ก็ได้ครับแต่เราเพื่อความ ง่ายๆเล่นสะดวกสะดวกนะครับ เหลามีลักษณะเพียวนิดนึง ไม้มันยี่ห้ออะไรวะเนี่ย โคตรแข็งเลย โอเค ก็ระวังนิ้วนิดนึง <laughs> นะครับ ก็เคยโดนอยู่เหมือนกันโอเคเหลาให้อยู่ ประมาณเนี้ยครับ ถามว่าทำไมต้องเหลา เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทำไมต้องเหลาแต่วิธีต่อไปก็คือ ปากกาเมจิกเขียนอะไรก็ได้ครับ ที่ด้านไม้หนึ่งด้านหนึ่งด้านพอ นะครับ เขียนแค่หนึ่งด้านพอเก็บก่อนเดี๋ยวบาดมือ มีทริคเล็กน้อยบอกว่าอย่าเขียนเยอะ อย่าเขียนเยอะอย่างนี้อาจจะโดนจับได้ง่ายๆก็คืออาจจะเขียนแค่จุดจุดหนึ่งจุดเล็กๆไม่ต้องก็เล็กพอมองเห็นที่ปลายไม้นะครับโอเค โอเค ก็จะได้จุดอย่างนี้มาหนึ่งจุด ทีนี้มาถึงคำตอบว่า ทำไมต้องเหลาไม้ เพราะวิธีเล่นมันต้องใช้การพลิกอย่างเงี้ยฮะ ถ้าเป็นไม้ทั้งอันเลยก็คง พลิก ไม่สะดวกมั้ง ก็พลิกวิธีเล่นนะครับ ก็โชว์ให้ผู้ชมดูว่าเนี่ย มีไม้ไอติม หนึ่งไม้ แล้วด้านหนึ่งมีจุด อีกด้านหนึ่งก็มีจุด ถามว่าเมื่อกี้เราเขียนจุดเดียวทำไมมีสองจุด ก็ง่ายๆครับ จับยกขึ้นมา พลิก มีสองจุด กลับไปพลิก บิดมือเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องบิดเยอะบิดสักครึ่งรอบนะฮะ พลิกซ้ายพลิกขวาพลิกไปพลิกมา ครับทีนี้ก็จะเป็นสองจุด มือคว่ำลงไป มือคว่ำลงไปนะฮะ ปิด หรือใช้มือผู้ชมก็ได้ครับ ปิดแล้วหมุน เอาด้านที่ไม่มีจุดออกมา ทีนี้จุดก็จะหายไป ใช้วิธีเดียวกันนะครับพลิกซ้ายพลิกขวาจุดก็ไม่มีแล้ว จุดหายไปแล้ว นะครับ เขียนจุดเล็กๆเนี่ยครับเอาจุดเข้ามาถือจุดไว้จนจุดไปอุ๊ย โอเค มีจุดแล้ว เห็นจุดไหมฮะโอเค มีจุดทางหน้าและหลังนี่ทำช้าๆนะฮะเรามาดูกันเล่นอย่างจริงๆจังๆนี่ครับไม้ติ่มหนึ่งไม้มีจุดทั้งสองหน้า ลูกจุดหายไป จุดหายไปแล้ว จุดกลับเข้ามาจุดเข้ามาโป๊ะ โอเคมีจุดเหมือนเดิม ครับตรงนี้ก็ชื่อกลว่ากลไม้ไอติมเดี๋ยวว่างๆถ้ามีเวลามีโอกาสหรือใครเรียกร้องกลอะไรเป็นพิเศษก็เชิญนะครับทาง YouTube ทาง Facebook หรืออะไรก็ได้เดี๋ยวจะโพสต์ไว้อยู่ข้างล่างๆลองหาเอานะครับ ขอบคุณครับผม